เป้ยปานวาดยิงมุกแรง ผัวใหม่คือคำตอบ แรงระเบิดกลางเวที เป้ยปานวาด ฟาด ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ขึ้นแท่นมีมแห่งปี สะเทือนทั้งเวที สนั่นทั้งไทม์ไลน์ นักแสดงสาวมากความสามารถและเจ้าของฉายา คุณแม่สุดแซ่บ อย่างเป้ยปานวาดบุญยรัตกลินทำเอาผู้ชมและชาวโซเชียลต้อง ตาค้างกรามค้าง กันเป็นแถว หลังเธอหล่นวาทะเด็ดกลางเวทีที่เรียกเสียงฮือฮาแบบไม่มีใครคาดคิดนั่นคือประโยคที่ว่า ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ได้ยินไหมคะพี่นัทมีเรีย เพียงแค่ประโยคเดียวก็เพียงพอที่จะกลายเป็นไวรัลร้อนแรงที่ถูกพูดถึงแบบถล่มทลายทั่วทั้ง Facebook X Twitter TikTok และ IG เกิดอะไรขึ้นบนเวที ใครคือ พี่นัทและวลีนี้มาจากไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่ เป้ยปานวาด ร่วมงานอีเวนต์หนึ่งที่มีศิลปินและคนดังเข้าร่วมมากมาย โดยมีการพูดคุยหยอกล้อกันบนเวทีในบรรยากาศที่เป็นกันเอง แต่ทันใดนั้นวาทะเด็ดจากคุณแม่เป้ยก็หลุดออกมาท่ามกลางเสียงหัวเราะและตกตะลึงของผู้ชม เมื่อเธอหันไปพูดกับพี่นัทซึ่งคาดว่าอาจหมายถึงนักร้องชื่อดังนัทมีเรียภรรยาของพระเอกหนุ่มอ้ำอธิชาติที่นั่งอยู่ร่วมงานด้วย แน่นอนว่าประโยคนี้อาจถูกมองว่าเป็นเพียงการแซวกันขำๆตามสไตล์ของคนในวงการบันเทิงแต่ด้วยน้ำเสียงน้ำจังหวะและท่าทางของเป้ยที่มั่นใจและชัดถ้อยชัดคำจึงทำให้กลายเป็นโมเมนต์ที่แฟนๆและชาวเน็ตแคปไปแชร์ต่อกันรัวๆจนกลายเป็นวลีประจำปีแห่ง TikTok และแฮชแท็กสุดร้อนแรงอย่างที่กำลังเป็นกระแสแฮชแท็กผัวที่ดีคือผัวใหม่ขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็ว เสียงสะท้อนจากโซเชียล แม่เป้ยพูดแทนใจ หรือแซะแรงไปไหม หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสสองขั้วในโลกออนไลน์ทันที ขณะที่ฝั่งหนึ่งยกย่อง แม่เป้ยว่าเป็นหญิงแกร่งที่กล้าพูดกล้าแซวและไม่กลัวกระแสสังคมอีกฝั่งก็ตั้งคำถามว่าวลีนี้แรงเกินไปหรือเปล่า และควรพูดต่อหน้าคนมีสามีหรือไม่ มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง ได้เวลาคอมเมนต์แรกกล่าวว่าถ้าผัวใหม่ยังไม่ดี ค่อยมีผัวใหม่ใหม่ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าเห็นด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าตอนรักกันก็อีกแบบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากลัวที่สุดคือหนักกว่าผัวเก่าแรกก็หวานเจี๊ยบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมียที่ดีก็คือเมียใหม่ค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าด้านหลังคือชาคริต คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าจะผัวใหม่หรือเมียใหม่แรกๆก็ดีหมดแหละให้คิดถึงสบู่ก้อนอถูทุกวันมันก็สึกหมดแหละ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าขอให้ดีกว่าเก่าจริงๆเถอะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ามีเมียใหม่ที่ดีบ้างไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผัวเก่าน่าเบื่อซ้ำซาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่ต้องมีก็ได้แค่อีก คอมเมนต์นี้กล่าวว่าถ้าดีอยู่แล้วก็คงไม่ต้องหาใหม่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแม่นางพูดได้ถั่วต้ม คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่ารักเก่าไปรักใหม่มาเรื่องธรรมดาธรรมดา คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าผัวใหม่ก็ใช่ว่าจะดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าขอให้โชคดีค่ะเป้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปนะ มันขึ้นอยู่กับบุญ วาสนา บางคนยิ่งหายิ่งหนักกว่าเดิมก็มีนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผัวที่ดีคือผัวในฝัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเอาที่ถูกและสบายใจนะคะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไม่ว่าจะพูดเอาฮาไม่ได้ซีเรียสอะไรกับสิ่งที่พูดไปแต่อย่าลืมว่ามันไปทุกสื่อและแน่นอน เด็กหรือเยาวชนก็ไม่ได้เข้าใจในบริบทที่คุณพูดเป็นคนดังของสังคมอย่านึกว่าอยากเห่าอะไรก็เห่าใช้สมองสักหน่อยอย่าสักแต่ดูแลความสวยแต่ไร้สมอง คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไม่ดีไม่ถูกใจก็แยกย้ายผู้ชายก็หาเมียใหม่ผู้หญิงก็หาผัวใหม่เป็นสิทธิ์ของทุกคนจะมีสักกี่คนก็ได้วนๆไปจนกว่าจะเจอคนที่ใช่หาไปเรื่อยๆคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าเต๋อ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าวลีนี้เหมือนเคยได้ยินจากนางงามที่ชื่อเมย่ากล่าวไว้ในคุยแซบโชว์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสนใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าได้ผัวไม่ดีมาก็งี้แหละอย่างนั้นคงต้องหาผัวใหม่ไปเรื่อยๆล่ะนะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าหือหึ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าข้างหลังแม่เป้ยคือชาคริต คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหาไปเรื่อยๆนะแต่เป็นคนๆไปคะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่านางเลิศนะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ายุคนี้ผัวเดียวเมียเดียวหายากมากกเราคนหนึ่งสงสารผู้หญิงด้วยกันคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าจริงค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนทางไกลอายุขนาดนี้อยู่คนเดียวสบายใจดีมีเรื่องดีให้ทำเยอะอย่าเชื่อใครเชื่อตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ากราบแม่เป้ย คอมเมนต์นี้กล่าวว่าเอาจริงแต่งใหม่เถอะพี่สงสารเป้ยมากถ้าเปลี่ยนศาสนาพุทธนะรักนานๆแน่อิสลามเพื่อไร คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าบวก1ค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมียที่ดีคือเมียใหม่เช่นกันถ้าผู้ชายจะพูดก็แบบนี้ไม่แตกต่าง คอมเมนต์นี้กล่าวว่าถูกใจมากจนอยากส่งปลาให้พี่เป้ยกินแล้วค่อยเก็บบิลปลายทาง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าณัฐยังโชคดีไม่มีลูกครอบครัวแตกลูกเจ็บช้ำเพราะพ่อแม่เลิกกันมีบาดแผลทางใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าฉันชอบเป้ย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่มีผัวเป็นลาภอันประเสริฐ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเธอก็ทนมาตลอดผัวมีกิ๊กนอกบ้านจนเพื่อนสาวตามไปตบตีเธอก็ทน ตอนนั้นก็เป็นคุณนายถ้าอยู่ต่ออาจเป็นคุณหญิงสูงสุดอาจเป็นท่านผู้หญิง คอมเมนต์นี้กล่าวว่าผัวใหม่อะไรอะไรใหม่ๆมันก็ดีไปหมดและคุณปอถ้าวันเวลาของมันเก่าๆลงดูดิจะพูดคำนี้ออกมาอีกไหมเมียที่ดีคือเมียที่ให้เราปี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าระวังหนักกว่าเดิมนะครับถ้าไม่เลือกดีๆเห็นรวยเอาหมด คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าอยู่เพราะเงิน 95% รัก 5% คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าเป้ยชัดเจนอยู่แล้วในจอนอกจอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าอะไรใหม่ก็ดีๆค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแม่แอฟยืนข้างหลังถึงกับหัวเราะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจริงคะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่านึกว่าคือผัวแก่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่แน่เสมอไปต้องมีบุญสัมพันธ์กันจริงๆศีลเสมอถึงไปกันได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเป็นต่อยิ้ม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่ชาคริตยิ้มแห้งจุง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าเมียใหม่ก็เช่นกันครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าสุดมากค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโชคดีมากกว่าที่ยังไม่มีผัวนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารักเลยครับว่า คอมเมนต์นี้กล่าวว่าคนสมัยนี้เห็นแก่ตัวสงสารแต่เด็กรับกรรมไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใหม่ไม่นานมันก็จะเก่าก็ต้องหาใหม่เรื่อยๆหรือหยุดเถอะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนที่ดีคือคนที่แสนดี คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าแล้วพวกคุณไปถามให้แน่ชัดหรือเปล่าครับว่าทำไมถึงต้องมีผัวใหม่ไปถามสามีคุณว่าทำไมต้องให้พวกคุณไปมีผัวใหม่ มันมีหลายเหตุผลนะครับ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าระวังมือติงหนักกว่าเดิมดูดีประสบการณ์มีแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าชอบความ strong ของแม่เป้ยค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจริงค่ะถ้าหาดีไม่ได้อยู่คนเดียวสบายสุด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเลิศ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าโอ้ยฉันรักนางแฮชแท็กเป้ยปานวาด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าที่ชาคริตเลิกกลักแล้วกูผิดอะไรฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมียที่ดีคือเมียที่ไม่ประสาทแดก